และนี่คือ non-inferiority trial Non-inferiority trial เนี่ยมันเป็นรูปแบบงานวิจัยเชิงทดลองอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีวิธีการวัดผลที่ค่อนข้างเฉพาะตัว แล้วก็พบเห็นได้บ่อย และก็น่าจะเป็นหนึ่งในไม้เบื่อไม้เมาของผู้อ่านงานวิจัยทางคลินิกนะครับด้วยความที่มันมีความสับสนซับซ้อนในตัวมันเองค่อนข้างเยอะ ลองดูจากชื่อมันก็ได้ non-inferiority นี่มันจะแปลเป็นไทยว่าอะไรดีคือไม่ด้อยไปกว่า ไม่ต่ำไปกว่า แล้วมันต่างยังไงจากทำไมเราไม่ทำอะไรที่มันเหนือกว่าดีกว่าไปเลยใช่ไหมสับสนดี ครั้งนี้เลยจะขออาสามาเป็นคน ช่วยให้ทุกคนมีความเข้าใจในตัวของ non-inferiority trial ตัวนี้ละกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ก็รบกวนให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเราเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกัน คือไอ้ตัว non-inferiority trial เนี่ยมันเป็นงานวิจัยที่ถ้าถามผมนะ ผมจะบอกว่ามันคืองานวิจัยที่มีขึ้นเพื่อพิสูจน์ว่ายาใหม่ไม่ได้ห่วยไปกว่ายาเก่าจนเกินไป อันนี้คือ keyword ของมันเลยนะครับ คือไม่ได้ห่วยไปกว่าเดิมเท่าไหร่ ถามว่าทำไมมันจะต้องมาทำอะไรให้มันซับซ้อนสับสนในตัวเองขนาดนี้ อยากให้ทุกคนลองหลับตาจินตนาการนะครับ นึกภาพถึงช่วงเวลาในอดีตกาลที่วิทยาการทางการแพทย์เนี่ยมันยังมาไม่ไกลถึงขนาดนี้ อันนั้นก็ไกลไปนิดนึง สมัยหนึ่งเนี่ยที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยแล้วเรายังไม่มียารักษาครับ เวลาที่เราพัฒนายาขึ้นมาสักตัวหนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ายาตัวที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการรักษาได้จริง ไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่กินแล้วคิดไปเองว่ามันหาย เราก็จะใช้วิธีการเอายาที่ว่าเนี่ยมาทดลองกับยาหลอกพวกเม็ดแป้ง หรือที่เราเรียกว่าพลาซิโบถูกปะโดยควบคุมให้สภาวะการทดลองทุกอย่างเนี่ยมีความเหมือนกันเลยทั้งฝั่งที่กินยากับฝั่งที่กินตัวเม็ดแป้ง ด้วยสมมุติฐานหลักที่เราต้องการจะปัดตกให้ได้ว่ายามันไม่ต่างไปจากเม็ดแป้ง พิสูจน์ให้ชัดว่ายาเนี่ยมันมีความแตกต่างจากเม็ดแป้งจริงหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถปัดตกเจ้าสมมติฐานหลักที่ว่ายาไม่แตกต่างไปจากเม็ดแป้งได้ เราก็จะพิสูจน์ได้ว่ายานั้นมันแตกต่างจากเม็ดแป้งจริง ยิ่งถ้าผลออกมาชัดว่ายามันมีประสิทธิภาพดีกว่า ยาที่ว่านี้เนี่ยมันก็จะได้รับการนำมาใช้ใช่ไหมเป็นแนวทางในการรักษาที่เป็นมาตรฐานที่เรียกว่าเป็น standard treatment สำหรับโรคโรคนั้น ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปครับองค์ความรู้ด้านการแพทย์การพัฒนายาเนี่ยมันก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆถูกปะจนโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเนี่ยเรามียาที่มันเป็นเหมือนกับ standard treatment กันแทบทั้งหมดแล้ว ดังนั้นการพัฒนาแล้วก็ผลิตยาในยุคหลังๆเนี่ยมันจึงจะมักจะเป็นลักษณะของการต่อยอดจากยาเดิมที่มีอยู่ให้ดีขึ้น หมายความว่าอาจจะมีการปรับสูตรให้มันเป็นยาที่กินง่ายขึ้น ไม่ต้องกินบ่อยเท่าเดิม จากกินวันละ3ครั้งเหลือเป็นวันละครั้งเดียว หรือมีผลข้างเคียงบางอย่างที่น้อยลง หรือมีประโยชน์บางอย่างที่มันอาจจะดีขึ้นมากกว่าตัวเดิม แล้วเมื่อเรามียาที่มันเป็น standard treatment อยู่แล้วเนี่ย เวลาที่เราผลิตยาใหม่ขึ้นมาได้จริงๆอ่ะ เราก็คงไม่สามารถเอายาใหม่เนี่ย กลับไปเทียบกับตัวเม็ดแป้งหรือ placebo ได้ใช่ไหมเพราะถ้าทำอย่างนั้นก็เท่ากับเราไม่เห็นหัวตัว standard treatment ที่มีอยู่ในปัจจุบันเลย เราจึงจำเป็นจะต้องเอายาใหม่มาเปรียบเทียบกับตัว standard treatment ซึ่งมันคือยาเก่าในตอนนี้โดยสมมติฐานที่เราต้องการจะพิสูจน์ว่ายาใหม่นั้นมันแตกต่างหรือว่าไม่แตกต่างไปจากยาเก่า แต่ทีนี้คุณลองคิดดูนะ ยาเก่าที่เรามีมันเป็น standard treatment มันคือยาที่มีประสิทธิภาพแน่ชัดว่ามันสามารถที่จะใช้ในการรักษาโรคโรคนั้นได้แน่ๆ การที่เราผลิตยาใหม่ขึ้นมา แล้วจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันดีกว่าเดิมอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะถูกป่ะคือถ้าเกิดว่าผลิตออกมาแล้วประสิทธิภาพมันพอๆกับยาเก่าอ่ะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเราก็จะกลับไปรับสมมติฐานตัวเดิมที่บอกว่ายาใหม่ไม่แตกต่างไปจากยาเก่า แล้วยาตัวนี้มันก็จะไม่ถูกนำมาใช้เลยถูกป่ะ และนั่นอาจจะหมายถึงการสูญเสียโอกาสที่คนไข้จะสามารถเข้าถึงการรักษาที่อาจจะเป็น option 2 option 3 รวมไปถึงสูญเสียเวลาสูญเสียทรัพย์สินในการผลิตพัฒนายาตัวที่ว่าขึ้นมาด้วย มันก็เลยมีอีกวิธีการคิดหนึ่งวิธีการเปรียบเทียบหนึ่งที่ถูกใช้ขึ้นมาว่า แทนที่เราจะไปพิสูจน์ว่ายาใหม่มันต่างจากยาเก่าแน่ๆ คือดีกว่าหรือแย่กว่าไปเลย เราก็ตั้งสมมติฐานใหม่ว่า ขอแค่ให้ยาใหม่ มันไม่ห่วยไปกว่ายาเดิมก็แล้วกัน เพื่อที่จะปัดตกสมมติฐานหลักว่ายาใหม่นั้นห่วยกว่ายาเก่าทิ้งไป แล้วเราจะได้บอกได้ว่ายาใหม่นั้นไม่ได้ห่วยไปกว่ายาเก่า ซึ่งไอ้วิธีการคิดที่ว่านี้แหละครับ มันก็เลยกลายเป็น non-inferiority trial นี่ไงเพื่อที่จะพิสูจน์ว่ายาใหม่นั้นไม่ได้ห่วยไปกว่ายาเก่าจนเกินไป ในความหมายเนี่ยมันคือกึ่งกึ่งอนุโลมให้ยาใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะห่วยกว่ายาเดิมได้นะ แต่อย่ามาก โดยเราก็จะต้องกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าเราจะยอมให้มันห่วยกว่ายาเดิมได้มากกว่าสักแค่ไหน ถูกต้องไหม การที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้เนี่ย ผมจะขออธิบายผ่านตัว Forest plot ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัว Forest plot ตัวนี้มันจะมีแกนอยู่ 2 แกนนะครับ ในแกนแนวนอนเนี่ยเป็นแกน x จะแบ่งออกเป็นทางซ้ายและทางขวา ผ่านเส้นในแกน y ที่เป็นเส้น null หรือเป็นจุดตัดประสิทธิภาพระหว่างยาเก่ากับยาใหม่ ให้ดูอย่างนี้ไอ้ตัวเส้น null เนี่ยถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ที่วัดเนี่ยเป็นลักษณะของการวัดแบบ ratio เช่น risk ratio เราจะใช้เลขเป็นตัวเลข1เนาะก็คือ RR เท่ากับ1ณจุดของ null เนี่ยมันแปลว่ายาใหม่กับยาเก่าเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ไม่แตกต่างกัน ทีนี้ถ้าผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยมันไปตกทางซ้ายมือ คือเลย null ไปทางซ้ายมือเนี่ยแสดงว่ายาเก่าอ่ะ มันมีประสิทธิภาพที่ดีกว่ายาใหม่ ตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ของการศึกษาเนี่ยมันออกมาทางขวามือ คือเลย null ไปทางขวาเนี่ยแสดงว่ายาใหม่ดีกว่ายาเก่า โดยเวลาที่เราจะดูผลลัพธ์ผ่าน Forest plot เนี่ยเราก็จะดูผ่านตัวช่วง 95% confidence interval ซึ่งผมเคยอธิบายเรื่องช่วง confidence interval ตัวเนี้ยเอาไว้ในคลิปก่อนหน้าแล้วสามารถกดเข้าไปรับชมกันได้นะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างว่าสมมติว่าผมทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพของยาเก่ากับยาใหม่ มันได้ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้4รูปแบบ คือผลลัพธ์ A B C และ D ตามที่เห็นในภาพนะครับ วิธีการที่เราจะแปลผล Forest plot คือเราจะดูช่วง confidence interval เนาะว่ามันไปคล่อมกับเส้นที่เป็น null หรือเปล่า ถ้ามันไม่คล่อมก็แสดงว่ามันจะมีนัยสำคัญทางสถิติ ถูกไหม เพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่ยาใหม่กับยาเก่าจะมีประสิทธิภาพเท่ากันเลย ถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้กลับไปดูเรื่องของ confidence interval เนาะแล้วก็ไปดูเรื่อง forest plot ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ อย่างกรณีเนี้ยถ้าเกิดการทดลองของเราผลลัพธ์ที่ได้ออกมาในลักษณะของผลลัพธ์แบบ A เนี่ย ช่วง confidence interval เนี่ยไม่คล่อม null เลยถูกปะ แล้วก็ช่วง confidence interval นั้นอยู่ทางฝั่งขวามือจากเส้น null มา นั่นแสดงว่าอยู่ในฝั่งที่ยอมรับว่าประสิทธิภาพของยาใหม่นั้นดีกว่ายาเก่า อันนี้เราก็จะสามารถสรุปได้เลยว่ายาใหม่นั้นดีกว่า ในขณะที่ผลลัพธ์ B กับ C เนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงของ confidence interval เนี่ย ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันข้ามมันไปคล่อมเส้น null ไว้ การที่คล่อมเส้น null ไว้เนี่ยมันจะมีความหมายทางสถิติว่ายาใหม่กับยาเก่านั้น มีประสิทธิภาพที่ไม่แตกต่างกันในทางสถิตินะ เพราะมันมีโอกาสณจุดใดจุดหนึ่งที่ผลลัพธ์ของทั้งยาใหม่ยาเก่าจะเท่ากันได้ และถ้าผลลัพธ์มันตกไปทางฝั่งซ้ายมือสุดๆแบบตัว D อันนี้ก็ชัดเจนว่ายาเก่านั้นดีกว่ายาใหม่ หรือพูดง่ายๆว่ายาใหม่นั้นห่วยกว่ายาเก่าถูกปะแต่ในเมื่อเรากำลังทำการทดลองที่จะพิสูจน์ว่ายาใหม่ไม่ได้ห่วยไปกว่ายาเก่าสักเท่าไหร่ ด้วยการอนุญาตหรืออนุโลมให้มันห่วยได้บ้างเนี่ย เราจึงจำเป็นจะต้องกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาเกณฑ์หนึ่งเพื่อเป็นการบอกว่าเราจะยอมให้มันห่วยได้มากแค่ไหน ลองดูใน Forest plot ตัวนี้ ผมเพิ่มผลลัพธ์ของการทดลองมาอีกตัวหนึ่งก็คือผลลัพธ์ข้อ E ซึ่งจะอยู่ทางซ้ายมือสุดเลย ถ้าดูตามนี้เนาะ ผลลัพธ์ A ยาใหม่ดีกว่าแน่ๆ เราสามารถเรียกมันได้ว่าผลลัพธ์ของ A เนี่ยมีความเป็น superiority ก็คือเหนือกว่ายาเก่าอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่ตัว B C D และ E เนี่ย จะแปลออกได้เป็นอีก 2 ส่วน นั่นก็คือส่วนของ B กับ C ที่มีลักษณะที่คล่อมเส้น null อยู่ ตัวนี้ในความหมายก็อย่างที่บอกครับ ก็คือยาใหม่มันกับยาเก่าไม่ได้แตกต่างกัน ก็คือมันมีโอกาสที่จะดีกว่าหรือห่วยกว่าก็ได้ ส่วนสุดท้ายคือ D กับ E ซึ่งไอ้2ตัวนี้ห่วยกว่าแน่ๆ แต่เนื่องจาก non-inferiority เนี่ยเรายอมให้มันห่วยกว่าได้บ้าง เราจึงต้องกำหนดเกณฑ์ขึ้นมา ซึ่งเกณฑ์ที่ว่านั้นเนี่ยก็คือตัวของ non-inferiority margin หรือในที่นี้ผมจะเขียนเป็นสั้นๆว่า margin แล้วกันนะ ซึ่งในภาพก็คือตัวเส้นประที่ปรากฏขึ้น ตัว margin เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดพื้นที่ขึ้นมาว่า เราอนุญาตให้ยาใหม่มันห่วยกว่ายาเก่าได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราอนุญาตให้มันห่วยได้มากๆ มันก็จะกางออกไปทางซ้ายมือเยอะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันห่วยมากๆ เราก็สามารถขยับเกณฑ์มันเข้าไปหาเส้น null ได้ ก็คือทำให้พื้นที่ในการอนุญาตของเรามันน้อยลงเนาะ โดยวิธีการแปลผลของตัวเส้น margin เนี่ยก็ง่ายมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันตก เลยจากเส้น margin ออกไปทางซ้ายมือเนี่ย เราก็จะบอกกันเลยว่ายาใหม่เนี่ยมันห่วยเกินกว่าที่เราจะรับได้ ในทางตรงกันข้ามถ้าผลลัพธ์นั้นยังอยู่ในช่วงของเส้น margin ทางขวามือเนี่ย คืออยู่ระหว่าง null จนถึงเส้น margin เนี่ย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรายังพอที่จะรับได้ คือห่วยกว่าได้อะแต่ว่ายอมรับได้ไม่แย่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ซึ่งเส้น margin ที่เรานำมาใช้เนี่ย ถ้าใครเคยอ่านงานวิจัยรูปแบบนี้มาบ้างจะพบว่าในแต่ละการวิจัยมันจะมีค่าของเส้น margin เนี่ยที่ไม่เท่ากันเลยนะครับ เพราะว่าตัวเส้นของ non-inferiority margin เนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นอยู่กับแวดวงของการศึกษานั้นๆ หลักๆเนี่ยมันอาจจะมาจากเรื่องของความรุนแรงของผลลัพธ์ที่เราวัด ผมอยากให้ลองนึกภาพว่าระหว่างการวัดผลลัพธ์การลดไข้ กับผลลัพธ์การตายของคนน่ะ อันไหนที่เรายอมรับความห่วยได้มากกว่ากัน ยาที่มีประสิทธิภาพในการลดไข้น้อยกว่าตัวเดิมสัก 10 20 30% เนี่ยมันอาจจะยังฟังว่าโอเครับได้ใช่ไหมมันคือไข้อะ แต่ถ้าเกิดว่าผลลัพธ์นั้นเป็นการวัดอัตราการตาย ยาที่มีประสิทธิภาพในการช่วยป้องกันการตายได้น้อยลง 5% 10% เนี่ยอันนี้ถือว่าแย่มากแล้วถูกปะคือคนตายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อ่ะคิดดูแล้วกัน ดังนั้นเนี่ยพอผลลัพธ์รุนแรงมาก margin ก็จะแคบลง ถ้าผลลัพธ์เบาๆหน่อย margin ก็จะกว้างขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับกลุ่มโรคหรือวงการของการศึกษานั้นๆด้วยว่าเขายอมรับกันที่เท่าไหร่ โดยวิธีการคำนวณตัว margin เนี่ยมันก็ไม่ใช่การกำหนดขึ้นมาลอยๆ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะที่ได้มาจากการคำนวณจากผลลัพธ์ของการศึกษาในอดีต เช่น เป็นการเอาผลลัพธ์ของการเปรียบเทียบตัวยาที่เป็น standard treatment กับ placebo ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เอามาใช้ในการตีขอบ margin ขึ้นมา หรืออาจจะได้จากแนวทางที่มีการกำหนดเอาไว้อย่างกว้างๆ เป็น standard ของแวดวงนั้นๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งการที่เราจะตีความ margin ได้ หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับไอ้โรคนี้ที่เรากำลังอ่าน paper ตัวนี้อยู่ ทีนี้กลับมาที่การแปลผลครับ ถ้าเราดูจากรูปนี้ที่มันมีผลลัพธ์ A ถึง E เนี่ย A เนี่ยมันคือเหนือกว่าแน่นอนใช่ไหมมันคือ superiority ทีนี้เราลองไปดูตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือตัว E นะครับไอ้ตัว E เนี่ยมันช่วงก่อน 95% confidence interval ของมันเนี่ยเลยเส้น margin ออกไปทางซ้ายมือถูกปะ นั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยห่วยเกินกว่าที่เราจะรับได้ไหว นั่นหมายความว่าถ้าผลลัพธ์ออกมาเป็นรูปของตัว E เนี่ยนี่คือยาใหม่นั้นมีความ inferiority หรือห่วยกว่ายาเก่าแน่นอนไอ้ตัวนี้เราไม่เอามาใช้ทำยามาแล้วห่วยกว่าเดิม แบบรับไม่ได้เนี่ยอันนี้เสียเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นตัวที่เป็น non inferiority มันจะไปตกอยู่ที่ 3 ตัวตรงกลางครับคือ B C และ D เพราะอะไร เพราะว่าทั้ง B C และ D เนี่ย ไม่ได้เลยเส้น null ขึ้นมาจนเป็น superior แต่ก็ไม่ได้เกินเส้น margin จนห่วยเกินไปเป็น inferior ถูกปะ มันเลยกลายเป็น non inferior ไปนะครับ จะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คือในกลุ่มที่เป็น non inferior แบบนี้เรายังสามารถแยกย่อยออกได้เป็นอีก 2 พวก ในฝั่งของตัว B กับ C เนี่ยเราลองสังเกตดูนะ คือ B กับ C เนี่ยมันเป็น non inferior ก็จริง แต่เนื่องจากว่ามันเป็น non inferior ที่มีขาข้างหนึ่งของ 95% confidence interval เนี่ยไปคร่อมกับเส้น null อยู่ มันจึงไม่สามารถพูดได้ว่า superiority ไหม เพราะในความเป็นจริงในทางสถิติเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่มันจะ superior ได้อยู่ ไอ้กลุ่ม B กับ C เนี่ย เราเลยเรียกว่าเป็น non inferior ที่ความ superior เนี่ยไม่สามารถระบุได้ หรือ undetermined นะครับ ในขณะที่ถ้าผลลัพธ์ออกมาในลักษณะของ D คือช่วง 95% confidence interval เนี่ยไม่คร่อมเส้น null แต่ก็ไม่เลยเส้น margin ไป ไอ้ตัวเนี้ย non inferior ถูกไหม และในขณะเดียวกันมันก็ไม่ superior ด้วย ไม่มีโอกาสที่จะ superior ได้เลย เพราะว่าช่วง 95% confidence interval ของมันเนี่ยไม่ตกทะลุข้าม null มานะครับ โอกาสที่จะ superior ได้มันเลยแบบแทบไม่มี เราเลยเรียกว่าเป็น non inferior ที่ไม่ superior แน่ๆ ทีนี้ในงานวิจัยบางครั้งเนี่ยช่วงของ 95% confidence interval มันไม่ได้แบบแคบๆคงที่แบบนี้ตลอด มันก็มีทั้งกว้างบ้าง แคบบ้างขึ้นอยู่กับ กลุ่มประชากรที่คัดเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ผลลัพธ์ที่เราจะได้ มันก็เลยมีอีก 2 กรณีที่อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าเรา run ผลออกมา อย่างในภาพเนี่ยถ้าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นแบบ F นั่นคือมีขาข้างหนึ่งเนี่ยมันเลยคร่อมเส้น margin ไป แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เลยออกไป มันมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่เลยข้ามตัวเส้น margin ไปเนี่ย แบบนี้เราจะแปลผลว่ายังไงดี หรือถ้าเป็นกรณีแบบของตัว G ช่วง 95% confidence interval มีความกว้างมาก คร่อมทั้งตัว null แล้วก็คร่อมทั้งตัวเส้น non inferior margin เลยเนี่ย เราจะแปลผลได้ว่ายังไงครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะ เราจะถือว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมีลักษณะที่เป็น inconclusive คือไม่สามารถสรุปได้ครับ คือมันบอกไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมัน non inferior ไหมหรือมัน inferior ว่า หรือว่ามันถ้าเป็นแบบ G ก็คือ เฮ้ย หรือมันจะสามารถข้ามไป superior ได้ด้วยวะ ไม่รู้เลยนะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้อาจจะมาจากการที่เรา include กลุ่ม sample size ออกมาได้แบบไม่พอก็ได้ทำให้ช่วงของ 95% confidence interval มันมีความยาวมากเกินไป อาจจะต้องทำการ study กันใหม่อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นจากกรณีทั้งหมดที่เราศึกษาที่เราเห็นมาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ตั้งแต่ A จนถึง G เนี่ย เราสามารถสรุปได้ในภาพเดียวแบบนี้ ค่อยๆดูไปช้าๆนะ ถ้าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นแบบ A ช่วง 95% confidence interval เลย null มา อยู่ทางฝั่งที่ชอบยาใหม่ เราจึงบอกได้ว่าผลลัพธ์แบบ A เนี่ย ยาใหม่มีความเหนือกว่ายาเก่าแน่นอน เรียกว่าเป็น superiority ส่วนกรณีของ B กับ C มีช่วง 95% confidence interval ช่วงใดช่วงหนึ่งที่ยังคร่อมเส้น null อยู่ แต่ไม่มีส่วนไหนที่เลยเส้น non inferior margin ไป เราจะเรียกว่า B กับ C เนี่ยมีลักษณะที่เป็น non inferiority ที่ไม่สามารถระบุความเป็น superiority ได้ ต่อมาถ้าผลลัพธ์เป็นแบบ D คือช่วง 95% confidence interval อยู่ระหว่าง null กับ margin ไม่เลยไม่คาบไม่คร่อม กรณีแบบนี้สามารถพูดได้เลยว่าเป็น non inferiority ที่ไม่ superior แน่นอน กรณีของ E คือเลยเส้น margin ไป เราพูดได้เต็มปากว่านี่คือยาที่ห่วยกว่ายาเก่า หรือ inferiority กรณีของ F คือมีความคร่อมเส้นช่วง margin อยู่ แต่ไม่เลยออกไป กรณีเราจะบอกว่าไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่ามัน non inferior หรือมัน inferior หรือเปล่า แต่กรณีของ F เนี่ยเราบอกได้แน่นอนว่ามันไม่ superior แน่ๆ ถูกไหมเพราะว่ามันไม่ข้ามมาถึง null ยกเว้นกรณีของ G ซึ่งมันคร่อมทั้งเส้น margin และเส้นของ null ในกรณีแบบนี้เราบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ตีตกเป็น inconclusive ไป ดังนั้นจะเห็นนะครับว่าไอ้ตัวงานวิจัยในรูปแบบนี้นั่นคือมันมีโอกาสที่เราจะ accept หรือยอมรับความห่วยของยาใหม่ได้ แต่นั่นต้องหมายความว่าไอ้ยาใหม่ตัวนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ดีกว่ายาเดิมแน่ๆ มันต้องมีข้อดีอื่นที่ยาเก่ามันไม่เคยมี เช่นมันอาจจะกินง่ายขึ้น ซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ป่วยมีความร่วมมือในการใช้ยาดีขึ้น และผลลัพธ์ของการรักษาอาจจะดีขึ้นก็ได้ หรือมีผลข้างเคียงที่น้อยลง คนไข้ suffer จากการใช้ยาน้อยลงก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม หรือมีประโยชน์อื่นๆ ในการรักษาที่มันดีกว่า ซึ่งพวกนี้อาจจะต้องทำ subgroup analysis เพื่อวิเคราะห์หาจุดดีจุดแข็งของยาใหม่ต่อไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่ถ้าเราจะเอาผลลัพธ์ที่ได้จาก non-inferiority trial ไปใช้พึงระลึกไว้เสมอนะครับว่า ถ้าผลของงานวิจัยเนี่ยมันออกมาบอกว่ายาตัวนี้มันมีความ non inferior คือไม่ได้ห่วยไปกว่ายาเดิม แต่มันก็ไม่ได้ superior คือมันไม่ได้ดีไปกว่ายาเดิมแน่ๆ แปลว่ามันยังมีโอกาสที่ยาใหม่ตัวนี้จะห่วยกว่ายาเก่าได้อยู่ ถูกต้องไหม ดังนั้นการที่เราจะเลือกเอายาใหม่นี้ไปใช้เนี่ยโดยอิงจากผลของงานวิจัย non inferior อันเนี้ย เราจะต้องมั่นใจนะครับว่าคนไข้จะได้รับผลประโยชน์ที่เหนือกว่าจากยาใหม่จริงๆ คือมันต้องคุ้มค่ากับการที่คนไข้จะได้เอายาตัวนี้ไปใช้ เพราะถ้ามันไม่คุ้มค่าพอเนี่ยเขากลับไปใช้ตัวที่เป็น standard treatment มันก็น่าจะดีกว่า และนี่คือคอนเซปต์โดยรวมของตัว non-inferiority trial นะครับ ในส่วนของการอ่านตัว non-inferiority trial และประเมินความน่าเชื่อถือของงานวิจัยเนี่ย ลักษณะที่ใช้ในการประเมินเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างไปจากงานวิจัยรูปแบบทดลองมากนะ แต่มันก็จะมี point บางอย่างที่จะต้องดูเป็นการเฉพาะอยู่ ซึ่งเอาไว้ครั้งหน้าเรากลับมาว่ากันถึงเรื่องนี้แล้วกันนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ